ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์เรียนรู้นะครับที่ ในส่วนของอำเภอเวียงแก่นนะครับโรงเรียนอพิทยานะครับในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีขึ้นสู่เวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานจากท่านนายอำเภอเวียงแก่นนะครับท่านอุดมอยู่ทีไพรนะครับขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านพระเดชหงส์ธนดร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ผมนายอุดมอยู่ทีไพรในอำเภอเวียงแก่น ในนามของผู้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ จากสภาพปัญหาของเกษตรกรในปัจจุบันที่มีต้นทุนการผลิตสูงโดยเฉพาะด้านปัจจัยการผลิตประกอบกับราคาผลผลิตตกต่ำอีกทั้งยังประสบปัญหาการระบาดศัตรูพืช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดให้ทุกอำเภอดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรซึ่งเป็นศูนย์ต้นแบบการผลิตสินค้าหลักของพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพที่พร้อมให้การเรียนรู้และให้บริการแก่เกษตรกร จะเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่หน่วยงานราชการให้การส่งเสริมผนวกกับภูมิปัญญาของเกษตรกรในท้องถิ่น โดยได้มีการประยุกต์ให้เหมาะสมสอดคล้องกับภูมิภูมิสังคมและสภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆในการเริ่มต้นปีการเพาะปลูกฤดูกาลใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อำเภอเวียงแก่นได้ดำเนินการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ ข้อหนึ่งเพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ ข้อสองเพื่อเผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่และข้อสาม เพื่อให้การบริการด้านการเกษตรตามภารกิจของหน่วยงานต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การจัดงานในครั้งนี้ได้มีการบูรณาการจัดกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆได้แก่ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานราชการในระดับอำเภอหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน โดยมีเกษตรกรร่วมงาน หนึ่งร้อยสิบ คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอใคร่เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของอำเภอเวียงแก่นขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกวิทยา ผู้สำเร็จราชการท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติสูงครับที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ ปัจจุบันเกษตรกรต้องเผชิญกับภาวะต่างๆ เช่น สภาวะการแปรปรวนของภูมิอากาศ ปัจจัยการผลิตที่ราคาสูง พื้นที่เพาะปลูกขาดความอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งการแพร่ระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืช ทำให้ผลผลิตที่ได้รับมีปริมาณน้อย คุณภาพต่ำ เกษตรกรส่วนใหญ่จึงประสบภาวะขาดทุน มีปัญหาหนี้สิน และไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งภายใต้สถานการณ์ดังกล่าว พี่น้องเกษตรกรจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับตัว หาวิธีการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มปริมาณผลผลิตต่อไร่ และการคัดผลผลิตที่สูงขึ้น การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ จึงมีความเหมาะสมอย่างยิ่ง จึงขอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ได้เก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ต่างๆ เพื่อนำไปปรับปรุงการผลิตในพื้นที่ของตนเองให้มีประสิทธิภาพ หากยังมีข้อสงสัยไม่เข้าใจในเรื่องใด ขอให้สอบถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้ช่วยอธิบายเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัด และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างแท้จริง ก็ขอขอบคุณหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนที่ให้การ สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ ขอขอบคุณเจ้าของแปลงเรียนรู้ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ และขออวยพรให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ตามทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับแล้วก็ท่านประธานในพิธีนะครับก็จะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอท่านเกษตรอำเภอท่านหัวหน้าส่วนนะครับ ครับขอบคุณท่านประธาน